ทำบุญกับพระปลอมได้ขึ้นสวรรค์ ทำบุญกับพระอรหันต์กลับตกนรก เป็นเรื่องจริงอิงตามหลักพุทธ ฟังให้เข้าใจ เวลาทำบุญจะได้ไม่เคลือบแคลง ปรับเจตนาให้เป็น บุญย่อมสำเร็จตามประสงค์ สามีภรรยาคู่หนึ่งเป็นคนยากจนมาก หาเลี้ยงชีพด้วยการขอทานเดินทางมาอาศัย อยู่ที่ศาลาแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่นอกกำแพงเมือง ในขณะที่พักอยู่นั้นภรรยาซึ่งเป็นหญิงมีครรภ์เกิดอาการแพ้ท้อง อยากจะบริโภคอาหารที่พระราชาเสวย จึงอ้อนวอนสามีให้ไปหามาให้ บอกว่าหากมิได้บริโภคอาหารที่ต้องการนี้ จะต้องตายเป็นแน่แท้ฝ่ายสามีผู้มีกรรมทนคำอ้อนวอนต่อไปไม่ไหว และเกรงว่านางจะตาย จึงคิดอุบายปลอมตัวเป็นพระภิกษุ และด้วยความที่ปลอมตัวมาใหม่ๆ จึงระมัดระวังตัวมาก ดูเหมือนเป็นผู้สำรวม เดินอุ้มบาตรไปในพระราชวังเพื่อรับบิณฑบาต ขณะนั้นเป็นเวลาที่พระราชาจักเสวยพระกยาหารพอดีเมื่อทอดพระเนตรเห็นพระภิกษุเดินด้วยกิริยาอาการสำรวมมากเช่นนั้น ทรงจินตนาการว่า ภิกษุนี้มีกิริยาอาการสำรวมน่าเลื่อมใสเป็นหนักหนา คงเป็นพระที่ทรงคุณวิเศษสักอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นแม่นมั่น ทรงนำพระกรยาหารอันเลิศรสที่จะเสวย ใส่ลงในบาตรจนหมด ด้วยจิตที่เลื่อมใสยิ่ง เมื่อพระภิกษุปลอมรับอาหารแล้วเดินจากไปด้วยความเลื่อมใสอันมีอยู่มากมายในพระทัยของพระราชา จึงรับสั่งอำมาตย์คนสนิทให้รีบสะกดรอยตามไป เพื่อให้รู้ว่าพระท่านมาจากไหน จะไปพักที่ไหน เพื่อว่าวันต่อไปจะนิมนต์มารับบาตรในพระราชวังอีก ฝ่ายพระภิกษุปลอมนั้นเมื่อได้อาหารเต็มบาตรสมความปรารถนาแล้ว ก็ดีใจรีบเดินไปจนสุดกำแพงพระราชวังเมื่อเห็นว่าปลอดผู้คนแล้ว จึงเปลื้องจีวรและสบงออกเป็นเพศคฤหัสถ์ตามเดิม แล้วนำเอาพระกรยาหารนั้นไปให้ภรรยาแพ้ท้องบริโภคตามความประสงค์อำมาตย์ซึ่งสะกดรอยติดตามมาได้เห็นพฤติการนั้นโดยตลอด ก็บังเกิดความตกใจและสังเวชใจคิดว่า มาเจอคนที่ปลอมตัวเป็นพระเสียแล้ว จึงเข้าไปหวังจะจับไปรับโทษแต่ด้วยความสงสาร จึงทำได้เพียงขับไล่สามีภรรยานั้นไป และห้ามกลับมาที่เมืองนี้อีกเป็นเด็ดขาด หลังจากนั้นก็เดินทางกลับไปเฝ้าพระราชา พระราชาจึงตรัสถามว่าได้ความว่าอย่างไร บอกมาเร็วๆ พระนั้นอยู่วัดไหน อำมาตย์จึงใช้กุศโลบายเพื่อรักษาศรัทธาของพระราชาไว้ กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐ ข้าพระพุทธเจ้าได้สะกดรอยตามพระรูปนั้นไป จนออกนอกกำแพงพระราชวัง พอตามไปสุดพระราชวังโน้น ท่านก็หายวับไปทันที ในที่นี้หมายถึง หายจากความเป็นพระ กลายเป็นคฤหัสถ์ไป พระราชาได้ฟังดังนั้นทรงโสมนัสมาก มิได้ซักความเพิ่มเติมอีก ทรงคิดเอาเองว่า บุญของเราแท้ๆที่ได้ถวายทานแด่พระอรหันต์ทรงคุณพิเศษ ท่านเป็นพระอรหันต์จริงๆ ปาฏิหาริย์หายตัวได้ ทานที่ได้ถวายท่านในวันนี้ มีอานิสงส์มากเป็นทานที่ประเสริฐอย่างแน่ๆ พระราชาทรงบังเกิดความปิติเบิกบานใจ ในบุญที่ได้ทำเป็นยิ่งนัก ไม่นานหลังจากนั้นพระราชาก็เสด็จสวรรคต ไปบังเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ และก่อนที่จะสวรรคต พระองค์ก็ได้กำชับเหล่าอมาตย์ไว้ว่า เมื่อพระองค์สวรรคตแล้ว ให้ทำบุญอุทิศกุศลเพื่อเจาะจงพระองค์ด้วย ในคราวนั้นได้มีพระปัจเจกพุทธเจ้ารูปหนึ่ง เพิ่งออกจากฌานสมาบัติ ได้เที่ยวจาริกไปในพระนครเพื่อบิณฑบาต อำมาตย์คนเดิมได้เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้ารูปนั้น ก็ได้นิมนต์ท่านเข้าไปรับภัตตาหารในพระราชวัง แต่ในใจก็รู้สึกคลางแคลงสงสัยในพระปัจเจกพุทธเจ้ารูปนั้นตลอดเวลา เนื่องจากครั้งก่อนเจอพระปลอมบวชเข้า จึงเกรงว่าในครั้งนี้ก็จะเป็นพระปลอมบวชเช่นกัน โดยหารู้ไม่ว่า ภิกษุที่ตนได้ถวายภัตตาหารอยู่นั้นคือ พระปัจเจกพุทธเจ้าผู้สิ้นกิเลสอาสวะแล้วสิ้นเชิง เหล่ามหาอมาตย์นั้นได้ประมาทแล้วในพระอริยบุคคลโดยไม่รู้ตัว เพราะบุคคลไม่อาจทราบได้ว่าภิกษุรูปใด เป็นอริยบุคคล หรือไม่เป็นอริยบุคคล หรือเป็นผู้ทุศีล เหตุเพราะว่าพระอริยบุคคลใดก็ตาม ท่านจะไม่สามารถประกาศได้ว่าตนนั้นเป็นอริยบุคคลแล้ว ฉะนั้นการถวายทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าในครั้งนี้ นอกจากจะไม่เกิดกุศลแล้ว ยังทำให้อมาตย์นั้นได้หนทางไปสู่อบาย ในโลกหน้าโดยไม่รู้ตัวอีกด้วย ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายที่ได้รับฟัง การให้ทาน ก่อนให้ดีใจ กำลังให้มีใจผ่องใส ครั้งให้เสร็จแล้วก็มีความเบิกบานใจ บุญกุศลก็ย่อมเกิดแน่นอน ฟังแล้วก็ลองพิจารณาดูว่า เรื่องราวที่เล่ามานั้นเป็นจริงประการใด ก็จงใช้สติใช้ปัญญา พินิจพิจารณา ตามเหตุตามปัจจัย ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ธรรมะสั้นๆง่ายๆสิบข้อ แง่คิดดีมากมีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวัน หนึ่ง ศีลไม่ได้อยู่ที่พระ ธรรมะไม่ได้อยู่ที่วัด เงินไม่ได้อยู่ที่เศรษฐี แต่ศีลอยู่ที่กายใจของเรา ธรรมะอยู่ที่สติ และเงินอยู่ทุกที่ที่มีความขยัน สอง โลกเป็นอย่างไร ขึ้นอยู่กับว่าเราใส่แว่นตาสีอะไรมองโลก หากมองโลกดีชีวิตจะมีแต่สิ่งรื่นรม หากมองโลกร้ายชีวิตจะมีแต่ความวุ่นวายและทุกข์ระทม สาม จงดึงเอาความรู้สึกผิดที่เรามี มาเป็นแรงบันดาลใจ ให้ทำดียิ่งยิ่งขึ้นไป อย่าจมอยู่กับอดีต มีแต่การสร้างตัวเองใหม่เท่านั้นที่จะหลุดพ้นจากความรู้สึกผิด สี่ ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับความมี แต่อยู่ที่เราค้นพบว่าอะไรคือแก่นแท้ของชีวิต แล้วอยู่กับสิ่งนั้นด้วยความรัก คนนั้นก็คือคนมีความสุข ห้า ยามใดที่ชีวิตพบกับความทุกข์ หากไม่มัวแต่เป็นทุกข์ทว่าเรียนรู้ที่จะมองดูความทุกข์อย่างมีสติ อย่างแยบคาย อย่างเป็นผู้ดู ไม่ได้เป็นผู้เป็น ความทุกข์ก็จะทอประกายแห่งความสุขออกมาให้เห็น หก ในเมื่อไม่มีสิ่งที่เราชอบ เราก็ควรชอบสิ่งที่เรามี เพราะในโลกนี้ไม่มีใครได้ทุกสิ่งอย่างใจหวัง และจะไม่มีใครพลาดหวังทุกอย่างไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะทำมีแง่ดีแง่งามอยู่เสมอ ขอให้เรามองให้เห็น ถ้ามองเห็นเราก็จะเป็นสุขกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า เจ็ด ในโลกแห่งความเป็นจริง คนทุกคนก็เป็นครูได้ คนเก่ง ไม่เก่ง ฉลาดรู้หนังสือ ไม่รู้หนังสือ ยากดีมีจน สัตว์ธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม เหตุการณ์ดินฟ้าอากาศ ความผิดหวัง ความสมหวัง ความรัก ความชัง เหล่านี้คือครูในมหาวิทยาลัย ชีวิตที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้ ศึกษากันไปอย่างไม่มีวันจบ แปด อย่าแบกอะไรที่เกินกำลังของตัวเอง เพราะไม่เพียงแต่มันจะทำให้เราเป็นทุกข์ แต่บางทีอาจมีผลต่อการยืนตรงๆอย่างยาวนานของเราอีกด้วย เก้า เรื่องบางเรื่องไม่ใช่เรื่องที่ควรทุกข์ แต่พอเราไม่ยอมปล่อยวาง ทุกข์ก็รุกคืบเข้ามา เรื่องบางเรื่องใครต่อใครก็เห็นอยู่ว่าทุกข์หนักหนาสาหัส แต่สำหรับคนที่ปล่อยวางเป็นก็เป็นสุข คือความสุขหรือความทุกข์บางครั้งอยู่ที่ท่าทีในการเผชิญของเราเป็นสำคัญ ถ้ารู้เท่าทันสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างมีสติ ทุกข์อาจกลายเป็นสุข ปัญหาอาจกลายเป็นปัญญา วิกฤตอาจถูกแปลเป็นโอกาส สิบ ความล้มเหลวเป็นส่วนผสมของชีวิตซึ่งขาดไม่ได้ คนที่ไม่เคยล้มเหลวคือคนที่ไม่เคยทำอะไร ด้วยข้อเท็จจริงเช่นนี้ คนที่กำลังคิดการใหญ่ทุกคนจึงมองความล้มเหลวด้วยสายตาที่เป็นบวก เพราะเขารู้อยู่แก่ใจว่าความล้มเหลวเป็นฝาแฝดกับความสำเร็จ ขอการฟังธรรมะทุกครั้งจงเป็นพลวปัจจัย จงเป็นอัธยาศัย จงเป็นนิสัย ติดตามไป ทุกภพ ทุกชาติ จนกว่าจะบรรลุถึงมรรคผลนิพพาน ทุกท่าน ทุกคน เทอญขอเจริญพร